สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรของช่อง O Oracle Tarot ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ มาค่ะ วันนี้เรามาเป็น Pick a Card หัวข้อสั้นๆนะคะ ความชัดเจนใดนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในหนึ่งเดือนนี้นะ คลิปนี้เป็นคลิปแบบสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะกองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามค่ะ เลือกกองไพ่ได้แล้วไปเจอกันในคำตอบแต่ละกองไพ่กันนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งใบนี้นะคะ เรามาดูกันนะว่า ความชัดเจนเรื่องใดนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ เรามาดูกัน ใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันนะ แล้วก็ใครสนใจเซ็ตครีมนะคะใส่ลดฝ้ากระจุดด่างดำก็มีรีวิวใต้ description box นะคะทุกคนค่ะ ไปดูรีวิวแล้วก็ติดต่อมาได้เลย กองที่หนึ่งค่ะ ชาวกองนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมีน กรกฎพิจิก แล้วก็ราศีกันนะคะ ชาวกองนี้ดูเป็นพลังงานที่มีความสุขมากๆ อาจจะมีแฟนแล้ว อาจจะมีครอบครัวแล้ว กำลังศึกษาหาความรู้ในเรื่องที่จิตวิญญาณคุณอยากรู้อยากเรียนนะคะ พลังงานบางคนเนี่ยมีคนนำข้อเสนอมาให้ในเรื่องของงานนะคะ มี มีเอ่อความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องเลือกนะคะ พลังงานณปัจจุบันเนาะ แล้วก็ดูมีความสุขดีบางท่านเนี่ยอาจจะหยุดอยู่นิ่งๆ งานน่าจะดีมีเคยไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้แล้วนะคะ บางคนบางท่านนะคะ ชาวกองนี้อะไรที่จะชัดเจนขึ้นมานะคะ ไพ่เด่นว่าเด่นมากๆว่า อะไรที่คุณยังไม่รู้ คุณจะได้รู้ค่ะ อะไรที่คุณกำลังเลือก อะไรที่คุณแบบมี ช้อยส์ มีตัวเลือกนะคะ คุณจะเห็นว่ามันชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าคุณจะเลือกทางไหนนะคะ เช่น ใครเข้ามาชัดเจนกับคุณ หรือใครไม่ ไม่ ไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ มันจะมี ช้อยส์ มีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเยอะมากๆ และภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ คุณจะชัดเจนใน ช้อยส์ ในตัวเลือกที่เข้ามา ภายในหนึ่งเดือนเนี้ย คุณจะชัดเจนแน่นอนนะคะ เพราะหัวข้อเราบอกว่าภายในหนึ่งเดือนคุณจะชัดเจนกับอะไรนะ คุณจะรู้แล้วค่ะว่า สิ่งไหนที่คุณชอบ คณะไหนที่คุณอยากเรียน คุณจะรู้แล้วว่าอะไรที่ คุณทำแล้วมันไม่มีความสุข อะไรที่คุณทำแล้วมีความสุข อะไรที่ คุณควรที่จะเลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความรักความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูกันว่า คุณพิมพ์ตัวเลขอะไรดี เพื่อน้อมนำรับพลังงานชาวกองที่หนึ่งไป กองนี้จะชัดเจนในเรื่องของความรักในเรื่องงานที่คุณชอบ แล้วก็หัวครีเอทีฟนะคะ หกหนึ่งหกหนึ่ง ชาวกองนี้เนี่ยยังไงยังไงก็มั่นคงแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในหนึ่งเดือนนี้ชัดเจนแน่นอน ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรเลือกอะไรนั่นคือความมั่นคงต่อไปในอนาคตของคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมพิมพ์ หกหนึ่งหกหนึ่ง รับพลังงานความมั่นคงนะคะ วันนี้โอลาไปก่อนแล้วนะคะ ชาวกองที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันค่ะ ชาวกองที่สอง หรือคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ขอขออภัยค่ะ มือโดนขาตั้งกล้องเนาะ เรามาดูกันค่ะว่าชาวกองที่สองนะคะ ในหนึ่งเดือนนี้คุณจะได้รับความชัดเจนในเรื่องใดบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามเป็นกัลยาณมิตรช่องกันนะคะ ส่วนใครสนใจเซ็ตครีมหน้าขาวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำก็รีวิวใต้ description box นะคะ ส่วนตัวอยากให้ลองใช้ดูนะ มีกำลังก็ มาสอบถามสั่งซื้อได้ค่ะ ชาวกองนี้อาจจะเป็นชาวราศีกุมตุลเมถุนราศีกัน ชาวกองนี้อาจจะผ่านเรื่องราวช็อกๆนะคะ การตกอกตกใจอะไรไปบางอย่างนะคะ ทำให้คุณต้องมานั่งคิดนั่งเครียดนั่ง ไม่ไม่เชิงเครียดค่ะ แต่ก็คือนั่งคิดกังวลอยู่กับที่ แล้วก็ เหมือนกับปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียว ขอตัวอยู่คนเดียว อาจจะเพิ่งแบบได้รับข่าวอะไรมาบางอย่างที่ทำให้คุณต้อง เอ่อ ปลีกตัว ปลีกวิเวกออกมาเพื่อ อยู่กับตัวเองนะคะ บางท่านอาจจะแบบเลือกที่จะอยู่เป็นโสด เลือกที่จะอยู่คนเดียว บางท่านเพิ่งไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะ บางท่านเนี่ย มีความคิดที่จะศึกษาหาความรู้อะไรบางอย่างต่อ บางท่านอยู่กับการ ดูดวง ดูไพ่ยิปซีนะคะ หรือบางคนติดซีรีส์กลางคืนนอนดึก ความชัดเจนในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรที่ มีใครทำอะไรลับหลังนะคะ เขา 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 เอิ่ม ขออภัยค่ะ ใครที่ทำอะไรลับหลังคุณนะคะ คุณจะปกป้องตัวเองได้จากคนเหล่านั้น คนที่ ปลิ้นปล้อน คนที่หลอกลวง คนที่ เอ่อ เข้ามาหาคุณเพราะเงิน คนที่ ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ คนที่มาขอยืมเงิน คนที่ เอ่อ เข้ามาแล้วเห็นคุณมีผลประโยชน์อะค่ะ คือคุณจะปกป้องกับคนที่ไม่ดี คนที่ปลิ้นปล้อนหลอกลวง คนที่แบบ ไม่จริงจัง ไม่จริงใจกับคุณได้อะนะคะ คือเหมือนกับตอนนี้เหมือนคุณคิดอยู่ว่าคนที่เหมือนคุณได้รับข่าวอะไรมาบางอย่างแล้ว และภายในหนึ่งเดือนเนี้ย คุณจะสามารถป้องกันตัวเอง ปกป้องตัวเองได้จากคนที่มายืมเงิน กล้าพูดปฏิเสธ เอ่อ กล้าที่จะ พูดนะคะ เอ่อ บางท่านเนี่ย เริ่มวางแผนทางด้านการเงินนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะนำเงินไปลงทุนทำธุรกิจอะไรต่างๆต่อยอด แต่ว่ามันจะเป็นเพราะความเฉลียวฉลาดในการรังสรรค์ความคิดของคุณ ส่วนใครเนี่ย ที่คุณคิดว่า เขามีอะไรหรือเปล่า เขาเข้ามาเนี่ย เขาเข้ามาหาหวังผลประโยชน์กับคุณไหมเนี่ย คุณจะได้รู้นะคะ แล้วคุณก็จะป้องกันตัวเองได้สำเร็จ ก็อารมณ์เหมือนออกมาจากคนที่คิดไม่ดี คิดร้ายจากคุณได้สำเร็จอะนะคะ ดีมากเลยนะ ชาวกองนี้นะคะ เหมือนคุณประสบการณ์เยอะด้วยอะ เออ ชาวกองนี้เนี่ย ในหนึ่งเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีคน เหมือนมาตามจีบตามง้ออะนะคะ แต่ว่าชีวิตคุณก็เหมือนกับไม่ต้องการอะไรแล้ว เพราะว่า เอ่อ คุณอยู่ร่มเย็นเป็นสุขแล้วนะคะ ภายในหนึ่งเดือนนี้เนี่ย ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ มาหาตัวคุณแล้ว พิมพ์ หนึ่งหกหนึ่งหก น้อมนำรับพลังงานชาวกองที่สอง วันนี้โอลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สองนะ เรามาดูกันค่ะ ชาวกองที่สามนะ หรือคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ มาดูกันเลยว่า ความชัดเจนของคุณในหนึ่งเดือนนี้นะคะ คือเรื่องอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณ แล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนช่องมีปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปนะ ส่วนใครนะคะ อยากจะลองเซรั่มกับครีมหน้าขาวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำก็ติดต่อใต้ description มา มีคอลลาเจนดูแลผิวผมเล็บด้วยนะคะ ทานหนึ่งกระปุกก็เริ่มเห็นผลแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ เรามาดูกันชาวกองที่สาม ในหนึ่งเดือนนี้จะมีอะไรที่ทำให้คุณชัดเจนมากยิ่งขึ้น อุ้ยชาวกองนี้อาจจะเป็นชาวราศีกุมตุลเมถุนนะคะ แล้วก็มีนกรกฎพิจิก ชาวกองนี้เนี่ยเหมือนคุณได้รับความชัดเจน การตัดสินใจอะไรอย่างละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนไปแล้วนี่ ความชัดเจนที่คุณได้รับเนี่ย คุณได้รับไปแล้วนะคะ บางคนได้เกี่ยวข้องกับการเซ็นเอกสารสัญญา การยื่นเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ การเอ่อ ตัดสินใจเลือกที่จะทำงานอะไร หรืออยู่ต่อไม่อยู่ต่อนะคะ หรือว่าได้รับความชัดเจน หรือได้รับโอกาสอะไรบางอย่างให้ชัดเจนแล้วนะคะ ในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ใครที่เคยผิดหวัง อะไรมานะคะ ผิดหวังเสียใจไม่ได้เป็นไปดั่งใจนะคะ อะไรที่มันไม่ได้สักทีนะคะ แล้วคุณได้รับความชัดเจนอะไรต่างๆเหล่านี้น่ะ คุณจะเยียวยาตัวเองได้สำเร็จแล้วเริ่มต้นใหม่โฟกัสที่คนใหม่ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะ โฟกัสที่คนใหม่หรือโฟกัสที่หาคนใหม่ ในเรื่องงานเนี่ย ถ้าคุณยังไม่เจองานที่ใช่นะคะ แล้วคุณผิดหวังเสียใจมาเนี่ย คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ เช่น คุณจะชัดเจนแล้วว่าคุณเนี่ยจะยื่นเอกสาร ย้ายงาน เปลี่ยนงาน สมัครงาน คุณจะได้ไปเริ่มต้น เอ่อ เริ่มต้นยื่นเอกสารที่ใหม่ ยื่นเอกสารส่งไปงานใหม่นะคะ อะไรที่มันเคยผิดหวัง อะไรที่มันเสียใจมา อะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจ อะไรที่เคยผิดพลาดไปนะคะ ให้อภัยตัวเองนะคะ คุณมีดีมากกว่านั้น เก็บเรื่องราวเหล่านั้นเป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นชัดเจนจริงๆก็คือ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับหนทางที่ใช่มากกว่าสำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นงานทางไกล งานใหม่ ความรักครั้งใหม่ หรือจะกลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า เรามาดูกัน พิมพ์เลขอะไร นับรับพลังงาน อุ๊ย ชาวกองนี้ผู้ชายดุมาก โอรู้สึกว่า คุณจะมีกัลยาณมิตรเข้ามาช่วย support คุณ หรือจะมีคนจากทางไกลเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ หรือให้ที่ปรึกษาเป็นที่ปรึกษา สี่หนึ่งสี่หนึ่ง เนี่ย คุณจะได้รับความชัดเจนแน่นอนจากบุคคลนี้ อาจจะเป็นคนที่โตกว่า อายุเยอะกว่านะคะ เข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณเลยนะ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง รับพลังงานชาวกองที่สามไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีนะคะ